ได้เห็ดไปไว้ถ้าแกงแล้ว พ้อต้นบุกก็เลยตัดต้นบุกไปนำครับผม ตัดไปให้คุณแม่ ไว้ถ้าเฮ็ดอยากเฮ็ดกินครับผม จั่งบ่เสียเที่ยว กำลังพอดีกินครับ แก่บ่ ไม่แก่ดอก ยังได้อยู่ ป๊าด แถวนี้หลายคัก มีแต่ต้นใหญ่ๆ เลย แต่ว่าแก่หมดแล้วครับผม มึงดูพี่น้อง สูงท่วมหัวท่วมหางบ่าวกึ่มเลย ต้นนี้ได้อยู่ เอาอย่างวะ